สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ชายใหญ่ด้วยครับ อันนี้ก็อยู่กับ ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูจานุสักหน่อยครับแต่เช้า นี่นะครับ เช้าก็เช็ครถครับ อัดจารบีดูน้ำมันเครื่อง ดูน้ำ เช็ดล้างทำความสะอาดจารบีที่อัดที่มัน ปิ้นออกมานะครับ
เก้ารอด
มันมีแต่ยาหลอดเลย
เออ
แต่ว่าเพื่องูเห่า
หัวเห่าหัวเห่า
เพื่องูเห่าร้อน
ร้อน
ข้างก้านใบพลู
ก้าน
มันเป็นใบพลูอย่างนี้แหละ
แม่นแหละ
โอ้มันหลายอย่าง
ต่อไปมันก็ไปตรงไป ก้านพลูบีพีไป
ครับเออน่ะผสมกันนั่นแหละของรอด
ได้ไหม อ่า
ถ้าเราจะเพิ่มไปก็ต้องทำเป็นพริกไทยบีปีอะไรมันรอด
อ่า
แต่ว่า เขาบอกว่าถ้า
จนุ เมื่อวานคือบ่ คืออยู่ครับนี่ พอได้อยู่ <laughs> หมื่นเก้าเนาะเมื่อวาน ทำจริงกับบายๆกันแล้วนะเนาะ เจ้าของยังดีใจเลยเด้นั่น ถูกใจคักนะ โอ้ถูกใจถูกใจครับหมื่นเก้าเนาะว่ะเดี๋ยวผมจ่ายเงินสดไปให้กับคนขับเลยว่า <laughs> ไอ้อย่างนั้นเนาะ บอกจันซิดเด้ปีนี้จันซิดเอาใหม่เนอะปีนี้วะ อย่ามาทำเละเทะ รถเปื้อนจระบีเหมือนปีที่แล้วไม่เอาเนอะเช็ดหน่อยเนอะ แห่ๆเนี่ยจันซิด <laughs> นี่ครับ ถ้าเรา อัดเราเช็ดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันมันก็ไม่สะสมหรอกเห็นไหมว่ามันสะสมนานมันแห้งนี่มันนี่แห้งแล้วมันแข็งมันเช็ดไม่ออก
ขนาดเช็ดทุกวันยังติดทุกวัน
อืม
อย่าอัดมันเลยกิ่งไม้ว่างไว้บ้าง
อืม ขนาดเราย้ายทุกวันนะนี่ ยันซิดแกไม่ค่อยได้ย้ายบ่อยเลยอยู่บ่อหนึ่งตั้ง เป็นเดือนครึ่งเดือนเนาะใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยแท้เลอะมันก็ไม่มีกิ่งไม้มาเลอะดิ อืม มันก็ไม่ค่อยได้เช็ดบ่อยปานนั้นยังเลอะเนาะ เนี่ย จะทำไอ้นี่ให้ใหม่ ไปเจียครับเอาไปกระดาษทรายซ้อนเจียนี่เห็นไหม โอ้โห แตกใส่มือครับ เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่ วันนี้ เหมาย้ายดินครับท่านผู้ชมครับ ผมเหมาย้ายดินจากนู้นคันคูนู้นสุดต้นกล้วยตรงพุ่มไม้ใหญ่ๆครับ โยนทอยมาใส่ตรงนี้ครับระหว่างรถปิกอัพ ขยับมาหารถแมคโครครับย้ายดิน จริงๆถ้าทุ่งนาแข็งนะ ใช้รถดำทอยเนี่ยแป๊บเดียวเลยครับ อันนี้มัน ดินมันยังเปียกอยู่ครับมัน รถรถดำใช้ไม่ได้ครับ ต้องใช้รถแมคโครอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ครับ ปลายนู้นหลักขาวๆครับ ยาวมาถึงนี่ครับ มันก็ กว้างประมาณสัก ห้าเมตร ยาวสัก สามสิบเมตรครับ สูงก็ประมาณไม่ถึงเมตรครับ ย้ายดินจากนู่นนะครับต้นกล้วยต้นสุดท้ายเห็นไหมครับไกลๆครับย้ายดินมา มามาทิ้งไว้นี่ครับต้องตักทอยประมาณ ห้าทอยครับแรกๆก็ห้าทอย สี่ทอยสามทอยมาเรื่อยนะครับ มาทิ้งไว้นี่ จากรถปิกอัพมานะครับขยับมาเรื่อยครับ หมดดินแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ผมเหมาไว้เมื่อวาน หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ พี่น้องว่าไงครับ แต่ผมว่างานนี้ประมาณครึ่งวันก็จบครับ ครึ่งวันก็จบแล้ว นะครับทำงานชาวบ้านครับพอได้ทำเรื่อยครับ ทำเสร็จก็จ่ายตังค์ ดีกว่าทำ <coughs> งานหลวงนะครับทำงานหลวงแล้วไปซับต่อเข้ามาอีกรอบนึงนี่ โอ้ ทำเสร็จ จ่ายตังค์กันมาเรียบร้อย แล้วยัง คนรับตังค์มายังไม่มาจ่ายเราอีกครับ เอาไปหมุนก่อน ดีไม่ดีไม่จ่ายเราอีกครับ นี่แหละทำงานชาวบ้านดีกว่าครับกินหอยกินปูดีกว่า กะจะไปจับปลาฉลามกินปลาฉลามกัดอีกครับ เออมีเรื่องฝากด้วยเนอะผม อ่าอยากได้รถไถ เอ็ม ห้าพัน ครับ เอ็ม ห้าพัน คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน ครับเผื่อพี่ๆน้องท่านใดมีหรือเห็นที่ไหนเขาก็จะขายนะครับ บอกชายใหญ่หน่อยเนอะ เดี๋ยวโทรมาก็ได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตไปบอกงานอาจารย์นุซะหน่อยนะครับที่ผมมาเหมาไว้เพราะอาจารย์นุไม่ได้มาด้วยครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วผมก็จะได้ไป ธุระ ที่อื่นต่อนะครับผม ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ